เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบสามนาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังปฐมบรมราชานุสรณ์สะพานพระพุทธยอดฟ้า ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางพุ่มดอกไม้ส่วนพระองค์ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงวางพุ่มดอกไม้ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และทรงวางพุ่มดอกไม้ส่วนพระองค์ แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองทิศ และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะ วันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ หรือวันจักรี ตรงกับวันที่ หก เมษายนของทุกปี เป็นวันที่น้อมระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระมหากษัตริย์พระองค์แรกแห่งจักรีบรมราชวงศ์ที่ทรงปราบดาภิเษกขึ้นครองราชสมบัติเป็นปฐมกษัตริย์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อวันที่ หก เมษายน สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ทรงทำนุบำรุงบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรือง และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพระราชพิธีเฉลิมฉลองพระนคร พร้อมพระราชทานนามพระนครที่สร้างใหม่ ปัจจุบันคือกรุงเทพมหานคร เมืองหลวงของประเทศไทย
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสองนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับกระทงดอกไม้จากเจ้าพนักงานพระราชพิธี วางบนพานหน้าฐานชุกชี ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่ง แล้วทรงจุดเทียนห่วงบูชา พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ทรงคม ทรงจุดธูปเทียน เครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชา พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก และพระพุทธเลิศหล้านภาลัยแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมาศิลา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศที่หน้าธรรมาศิลา จากนั้นเสด็จออกจากพระอุโบสถไปยังปราสาทพระเทพบิดร โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยาราชาวดี ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยแล้วทรงกราบถวายบังคมพระบรมรูป สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยารอง แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยทรงกราบถวายบังคมพระบรมรูป สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชหลังจากที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ได้ทรงย้ายราชธานีจากกรุงธนบุรีมายังฝั่งพระนคร และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างพระบรมมหาราชวังขึ้นเพื่อเป็นที่ประทับกับให้อัญเชิญพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรมาประดิษฐานยังวัดพระศรีรัตนศาสดาราม โดยมีการจัดงานฉลองสมโภชพระนครเป็นเวลาสามวันตลอด ยี่สิบเจ็ด ปีที่ทรงครองราชย์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้านต่างๆ ทั้งการป้องกันการรุกรานจากข้าศึก ซึ่งทรงประสบชัยชนะทุกครั้ง โดยเฉพาะในสงครามเก้าทัพที่แสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งในการบัญชาการรบ ทั้งยังทรงฟื้นฟูวัฒนธรรมไทยอันเป็นมรดกของชาติ ทรงชำระและปรับปรุงแก้ไขกฎหมายต่างๆที่ใช้มาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเพื่อให้ถูกต้องและเป็นธรรม และได้ประทับดวงตราพระราชสีห์พระคชสีห์และบัวแก้วไว้ทุกฉบับ จึงเรียกว่ากฎหมายตราสามดวง หรือประมวลกฎหมายรัชกาลที่หนึ่งนับเป็นกฎหมายฉบับแรกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์และยังเป็นกฎหมายที่สะท้อนความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ทางด้านการเมืองการปกครองเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมของชาติได้เป็นอย่างดีอันหนึ่งวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชการและประชาชนเข้าถวายบังคมสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชณปราสาทพระเทพบิดรด้วย
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายอำนาจเจตเจริญรักษ์อัยการสูงสุดนำอัยการประจำกองสำนักงานอัยการสูงสุดเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ในการนี้อัยการประจำกองที่ยังไม่ได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ด้วย ในโอกาสนี้นายไพรัตน์พรสมบูรณ์สิริรองอัยการสูงสุดนายเพียรศักดิ์สมบัติทองอธิบดีอัยการสำนักงานคณะกรรมการอัยการและนายยันยงเดชพิรัตนมงคลเลขานุการอัยการสูงสุดร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย ในการนี้ได้มีพระราชดำรัสแก่อัยการประจำกองสำนักงานอัยการสูงสุดเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่
การปฏิบัติตามคำปฏิญาณที่ท่านให้ไว้นี้ จะทำให้ทุกท่าน มีส่วนอย่างสำคัญ ในการสร้างสรรค์ความสงบสุขของประเทศ เพราะประเทศจะอยู่เย็นเป็นสุขได้ ก็ต้องรักษาความ ยุติธรรมในหมู่ชน ทุกท่านจึงต้องรักษาคำปฏิญาณอย่างเคร่งครัด ซึ่ง แท้ที่จริงก็คือการ ปฏิบัติหน้าที่อัยการของตน ให้สำเร็จผลเป็นประโยชน์สูงสุด นั่นเอง ในการนี้ถ้าท่านใช้ความรู้ ที่เราเรียนมาประกอบกับความคิด จิตใจที่เที่ยงตรงเป็นกลางปราศจากอคติ ก็เชื่อได้ว่าจะสามารถปฏิบัติหน้าที่ทั้งปวง โดยอำนวยความยุติธรรมแก่ประชาชน อันจะนำมาสู่ความผาสุกมั่นคงของชาติบ้านเมืองได้อย่างแน่นอน
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสองนาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์กระแสชนะวงศ์นายกสภามหาวิทยาลัยนครพนมพร้อมคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยนครพนมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการบริหารและพัฒนาการศึกษาแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งนี้ด้วยทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจและทรงสืบสานงานด้านการศึกษาตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงให้ความสำคัญและทรงสนับสนุนการศึกษาแก่เยาวชนตั้งแต่ครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารโดยพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ก่อตั้งโรงเรียนมัธยมศึกษาในถิ่นทุรกันดารหกแห่งและทรงวัดรับไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์รวมทั้งพระราชทานวัสดุอุปกรณ์การศึกษาที่ทันสมัยกับพระราชทานพระราชดำริให้ตั้งมูลนิธิการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารหรือมทสและทรงรับเป็นองค์ประธานกรรมการมูลนิธิกับพระราชทานพระบรมราโชบายและแนวพระราชดำริเกี่ยวกับการจัดการศึกษานับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ในการพัฒนาการศึกษาของไทย